เด้วตรงนั้นท่กูจะก้าตัวเจาไปตัวใช้เดเตยอเครียเนี่ยตัวรู้จอดหนองเต่าตัวอำเภอแม่วินเออตำบลแม่วินเพาอวันจังหวัดเชียงใหม่คนองนกตัวเคียตทกูเคยเจาตั้ชีนตัวตัวชีโชตัวรู้ท่าเชิญน้องน้องกูจะก้าตัวใช้เช่นหนโมเกดตัเลยกูจะไปมุดใช่เนอะเดีนยวนองเตยเนี่ยตัวรู้จอหนองเต่านเนี่ยตัวรู้อำเภอแม่วางอูยจะเจาะไปมุดใช้จักเครียเนอะเช่ นูชีตูชีกอพปะป๊อดัชนิยมก็มบอกจ้าอาจจะแค่นั้นหูต่อจัวก็อปปอเลยเอาใจเนอะเก็บปะหัดเดียวตอนนี้รอดยังก็เกลีนะขณะยาไดชเชี่ยเจนี่จะกงนี่วิ่งช่วเชี่ยไปเจอเนอะแต่บางคนจะสังเกตันจีนี่ว่วิ่งช่วยจุ่ได้เดียวว่าแต่สิหนูความสมบูรณ์นี่ยี่ปะหเดียวจะเขียนเธอป้าลอดยงก็เทียนนี่ดูชักเกาลีเนอะเกาหลีเป๊ะปะเนาคุยจะเขียนยงก็เกลีย กูุว่าสมเจ๊งจะไปปอ่ขอนกูปอดเออนี่มีความสมบูรณ์แข็งแรงเกอรเทอเที่ยนี่กูถือว่าค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เนอะจะเขียนกูยังก็เกิดตะลยจะปอดนาะกูกาจะไปใช้เทอเกนันดเส้นน,นี้โย้ยงก็บริจาคชวดๆจดจอเลยเนอะชุดๆจดอเลยเกิดปอดเตือยิงเตะป้ายงก็ดีนยไปใช้เยน,นอนขอเนาะเตืนนัาลวมัวอ้วปา thì đục đỉ nữa chút chút tra dụng liang ta còn nó trở lu ban nong tao nó ta yo pitu ờ idut ờ ada lộn nục khai nư jọ khịa vô atomic lôi cho húng đạ vô lùng 9 tụt cho tụi bên đó này thì cục đần đi con aku yo cho khéo xong cái thì con aku nhật con con nhật tụ ở nơi sha hi đi cục bọ đe thì สมุนชัยไปยังมุนจอหนุนตามันชัยยออี ยองจงกอดนเทนขนา่ะท่ม่าซูมเจเจเที่ยนยดชนตุกเกถ่ายตัวไปเสือที่คนนี้คนตุกเกตัเกลึกจกูปาเดจงกอดเทียสมบูรณ์ชัดเลีนะจากเทยนก็สังเกตเ็ทั้งหมดุน่ชดดาที่อย่วัตัวตุกเฮียล่อตุกาลล่อเที่ปูจิตตันเดซื้อตุมลงเฮียแล้วกูเจวัวป้าเลยเทียนเเดปาตัวนี้ไปปอนะอย่วตัวไปปอนี๋บ่งบอกถึงความสมบูรณ์คที่เอาสี ตัชีกว่าะวะอลอลรสจะนเนียสมบูรณ์เทียากากชิชุกกนนเอกูยอยากคอเขียว,วันีจะรู้บ้านหนองเต่ากนะัเนาะเทียนี่ลรสเทียสมบูรณ์เชียเกริีเท่อแสจะไปปอดนี่นั่นนั่นเลย